ครับวันนี้ก็จะมาสอนการสานซี่ลวดนะครับสำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ ทางนี้เป็น วงล้อขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นดุมหน้าดิสของเวฟร้อย นะครับ ก็จะใช้ซี่ลวดเบอร์ นะครับเบอร์เก้าคูณหนึ่งแปดสี่ นะครับซึ่งเป็นเบอร์ของดุมดิส นะครับกับล้อขอบสิบเจ็ดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับวิธีง่ายๆสำหรับเราจะสานซี่ลวดนะครับ ให้เราสังเกตนะครับให้เราสังเกตที่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับที่ รูของกระทะล้อนะครับ ถ้านะครับ รูของกระทะล้อนะครับที่ผมได้มาร์กเอาไว้สีแดงเนี่ยนะครับ ถ้ารูไหนที่มันหงายตาขึ้นนะครับรูไหนที่มันหงายตาขึ้นนะครับเหมือนสองรูนี้นะครับที่มันจะหงายตาขึ้นแล้วมันหัน องศาทิศทางเข้าหากันแบบนี้นะครับ ให้เรารู้เลยว่าเราจะใช้สองรูนี้นะครับต่อหนึ่งคู่นะครับให้ดูรูนี้นะครับสองรูนี้เป็นหลักนะครับซึ่งจะเว้น นะครับระหว่างสองรูนี้จะเว้นหนึ่งรูนะครับรูนี้จะตาคว่ำนะครับ ส่วนต่อมาอีกนะครับมันก็จะเว้นหนึ่งรูมาอีกคู่นี้นะครับ ตาตรงกลางมันก็จะคว่ำ นะครับเราเลือกตาที่มันหงายรูขึ้นมาและองศาที่มัน ไขว้เข้าหากันแบบนี้นะครับอย่างเช่น ลักษณะนี้นะครับมันจะไขว้เข้าหากันเหมือนสองตานี้นะครับ เราดูลักษณะนะครับตามันจะ หงายขึ้นหงายขึ้นนะครับไม่เหมือนสองตานี้นะครับที่เราไม่ใช้นะครับมันจะคว่ำลง มันจะไม่เห็นรู เหมือนสองรูนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ เราก็จะทำการ สานซี่ลวด นะครับซี่ลวดใหม่นะครับ สำหรับซี่ลวดนะครับก็จะมีนะครับ ข้อสั้นกับข้อยาวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น็อตขันหรือนิปเปิล นะครับ หัวซี่ลวดนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็น ซี่ลวดนะครับเราทำการแยกนะครับ ซี่ลวดจะมีข้อสั้นกับข้อยาวนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้เราแยกออกมาก่อนเลย นะครับ เขาทำการ นะครับใส่มาคนละฝั่งให้เรานะครับให้เราแยกออก นะครับ แยกออกก็จะได้เป็นสองชุด นะครับสองชุดนะครับชุดนี้นะครับจะเป็นคอยาวนะครับ ชุดนี้จะเป็นคอสั้น นะครับสองชุด นะครับลองดูความแตกต่าง นะครับ ตัวนี้คอสั้นนี่คอยาวนะครับ นี่สั้นนะครับนี่สั้นนะครับนี่ตัวนี้ยาวนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับเราลองวางดูองศามันนะครับอ่ะ ตัวนี้สั้นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคอยาวนะครับตัวนี้ สี่สิบห้าตัวนี้เก้าสิบองศานะครับเอาแยกออกมานะครับ ครับอันดับแรกนะครับให้เราร้อยซี่ลวดคอสั้นเนี่ยลงไปด้านบนของดุมแบบนี้ นะครับลงไปเลยนะครับรูไหนก็ได้นะครับรูไหนก็ได้นะครับจะรูนี้รูนี้รูนี้รูไหนก็ได้ครับขอจุดเริ่มต้นรูไหนก็ได้ร้อยลงไปครับ รูเว้นรูนะครับคอสั้นนะครับ ร้อยด้านบน นะครับคอสั้นร้อยด้านบนรูเว้นรู นะครับเสร็จแล้วนะครับคอสั้นร้อยด้านบนรูเว้นรูนะครับต่อไปเราจะใช้คอยาว นะครับร้อยอีกฝั่งหนึ่ง นะครับร้อยอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการร้อยคอยาวเนี่ย นะครับให้ร้อยนะครับถัดจากคอสั้นด้านบนเนี่ยครับหนึ่งรูจากคอสั้นด้านบนนะครับร้อยลงไปเลยนะครับคอยาวนะครับตัวนี้ร้อยลงไป รูเว้นรูนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราก็ยก นะครับ เราจะเสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะครับได้ข้อยาวหนึ่งฝั่งข้อสั้นหนึ่งฝั่ง นะครับคราวนี้เราก็ทำการรวบ นะครับรวบเพื่อไม่ให้มันชี้ นะครับเสร็จแล้วก็เราก็กลับฝั่งครับ กลับฝั่งเราจะได้ข้อยาว นะครับและข้อสั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะเหลือ ข้อสั้น ข้อสั้นเสียบลงครับ เสียบลงเลย ครบนะครับต่อไปเป็นข้อยาว เก้าสิบองศา นะครับก็รูที่เหลือครับร้อยลงไปได้เลยครับร้อยลง ด้านล่าง นะครับสำหรับรูที่เหลือ นะครับ ครบแล้วยกขึ้นเหมือนเดิมครับ นะครับเราจะได้การร้อยรูซี่ลวดที่สมบูรณ์ นะครับเสร็จแล้วก็จัดให้ดี นะครับ ลักษณะนี้นะครับซี่ลวดจะห้อยอยู่ลักษณะนี้ นะครับเพื่อง่ายต่อการวางลงไปสาน ในกระทะล้อ นะครับ นี่เราเตรียมกระทะล้อมาแล้ว นะครับ เสร็จแล้ววางลงไป นะครับ จัดซี่ลวดให้ดี นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเลือกรูนะครับที่เคยบอกไปด้าน ตอนตอนต้นนะครับว่าให้เลือกรูที่ตามันหงายขึ้นแล้วก็ องศามันทะแยงเข้าหากันแบบนี้นะครับ เราเลือกซี่ลวดเส้นแรกเลยครับ เส้นคว่ำลงแบบนี้นะครับเส้นที่คว่ำลงลักษณะนี้นะครับเส้นแรกนะครับแล้วนับต่อไป นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราจะจับเส้นที่หกกับเส้นแรก นะครับมาไขว้กัน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเอามาไขว้กันเข้ารูนี้ครับ ขันไปไม่ต้องสุดนะครับครึ่งเดียวพอ เส้นที่หกเข้ามา ขันเข้าไป นะครับ ต่อมานะครับเส้นนี้เส้นแรกนะครับ เส้นคว่ำเส้นที่สองถัดมาเลยนะครับ เส้นถัดมาเลยนะครับ แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เอามาไขว้กันเหมือนเดิมอีกนะครับมันก็จะตรงรู ที่ผมได้มาร์กเอาไว้ตาที่มันหงายขึ้นแล้วองศามันทะแยงเข้าหากัน นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นับอีกครับ ซี่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามาไขว้กันอีกครับ แล้วเราเลือกตาที่มันหงายขึ้น ลักษณะนี้ ไขว้กันไปเรื่อยๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไขว้มาครับ จะลงลักษณะนี้พอดี นับไปเรื่อยๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทีละฝั่งนะครับ นับไปครับเส้นบนที่คว่ำอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ ไขว้ลักษณะนี้นะฮะ หันไปเรื่อยๆนะครับ ซี่สุดท้ายของฝั่งนี้นะครับต่อไปเราจะข้ามฝั่ง กลับฝั่งไปเป็นฝั่งนู้นนะครับ นะครับ นี่คือเสร็จหนึ่งฝั่งนะครับเราจะทำการข้ามฝั่งไปอีกหนึ่งฝั่ง นะครับ ตอนนี้พอเราข้ามมาเนี่ยนะครับเราจะเลือกตรงไหนก็ได้ นะครับ เราจัดซี่ลวดให้ดีๆก่อนนะครับ เหมือนเดิม นะครับเลือกเส้นบนที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละครับ เส้นบนเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งกับหกเอามาไขว้กันเหมือนเดิมครับ แล้วมันจะได้ ตรง นะครับ รูที่มันหงายตาขึ้น นะครับแล้วก็มีองศาที่ ทะแยงเข้าหากันลักษณะนี้ นะครับใส่ได้เลย นะครับ ถามว่าใส่รูอื่นได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะว่าล้อถูกจับ center คร่าวๆไว้แล้ว นะครับคราวนี้อีกฝั่งนี้จะง่ายขึ้นนะครับ นับไปเส้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับไขว้มานะครับตรงรูพอดี นับต่อไปเรื่อยๆครับเหมือนฝั่ง แรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ มันจะอยู่ในชุดของมันพอดี นะครับมันก็จะอยู่ที่ ตานี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไขว้กันเหมือนเดิม เส้นต่อมาเรื่อยๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับชุดสุดท้าย ก็จะเป็นการเสร็จ นะครับสิ้นการสานซี่ลวด ลักษณะนี้แล้ว ให้เรานะครับใช้มือขันนะครับซี่ลวดเข้าไป นะครับขันซี่ลวดเข้าไป ครับเสร็จแล้วนะครับ ผมจะขันซี่ลวดเข้าไปจนสุดเกลียวเลยนะครับ ผมจะขันซี่ลวดเข้าไปจนสุดเกลียวนะครับจนรู้สึกว่า นะครับมันสุดเกลียวแล้วขันต่อไปไม่ได้ด้วยมือแล้วนะครับเราก็จะพอแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปของการ สอนวิธีการ ตั้งล้อให้มันกลมนะครับเราจะมีวิธีการไงเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับ